สารพันข่าวสารวันนี้ เก็บตกบรรยากาศเทศกาลลอยกระทงทั่วประเทศคึกคัก จากนั้นไปพบกับเมนูสุดแปลกสร้างรายได้จระเข้หันที่จังหวัดภู ปิดท้ายนี่แหละเมืองไทย จะพาไปล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยา เที่ยวรอบเกาะรัตนโกสินทร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
ที่นี่ที่เดียวครับมา
เจอกันอีกแล้วนะคะ
ควันธูปควันเทียนเข้าตาวันนี้
เป็นอะไรคะ
ใส่แว่นอีกแล้ว
ไม่ใช่ความรักหรือเปล่า เมื่อวานไปลอยกระทงกับใครเอ่ย
ความรัก ความรักอะเข้าใจครับแต่ว่าควันธูปควันเทียนเนี่ยมันเข้าตา
โอ้โห ลอยกระทงกับใครผู้ชมหลายคนอาจจะอยากทราบ
ต้องบอกอย่างนี้ครับถ้าติดตามรายการหนึ่งเก้าบันเทิงคือเนี่ยอยู่กับคุณผู้ชมอยู่เลยห้าทุ่ม
เมื่อคืนเมื่อคืน เห็นว่าอัดยาไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะคะ ไม่สบายใช่ไหมคะเออ
อ่าใช่ครับอ่าวันนี้นะครับ ตกบรรยากาศควันหลง
ดี
ลอยกระทงเอามาฝากกันนะครับ
หลง ค่ะ
ถ้าจะเอาให้แบบว่าแหมโดนตาต้องใจจริงๆ ก็ต้องไปที่จังหวัดสุรินทร์ครับที่เนี่ย
ที่ไหน ชุดอีกแล้วเหรอฮะ
ที่นั่นเนี่ยนอกจากกีฬาเขาจะเด่นแล้วนะครับเขางานลอยกระทงปีนี้เขาก็จัดมากจริงๆนะครับ
<laughs> ใช่ อืม
มีการประกวดนางนพมาศแต่ว่านางนพมาศที่สุรินทร์เนี่ยเขาต่างจากที่อื่นเพราะที่นี่เนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
ยังไง เหมือนเมื่อวานนี้ก็มีที่ไหนนะกำแพงเพชรอะไรสักอย่างใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศความคึกคักนะครับ ของประเพณีกระทงที่สุรินทร์กันนะครับ
เฮ้ยอย่าบอกนะนี่สาวประเภทสอง
มันไงเหลือพื้นที่ยิ่งน้อยลงไปทุกวันทุกวันนะคุณ
อยู่ยากมากชะนีอยู่ยากจริงๆคะ
นะครับก็บริเวณสระน้ำครับสาธารณะเทศบาลตำบลกังแอนนะครับอำเภอปราสาทก็มีจัดงานลอยกระทงขึ้นนะครับ ปีนี้เวทีมีการประกวดนางนพมาศ นางฟ้าจำแลง หรือประเภทสองนั่นเองนะครับ
อ๋อ
ตัวแทนจากบ้านชุมชนและห้างร้านต่างๆ ส่งเข้าประกวด สิบห้า คนด้วยกัน
ค่ะ
แต่ละคนต่างก็สวมใส่ชุดไทยนะครับ มีความเป็นกุลสตรีเรียบพร้อม
อืม
สวยงามมากๆนะครับ ส่วนความสามารถของแต่ละคนเนี่ยก็ดึงดูดเสียงหัวเราะ และก็สร้างสีสันให้กับคนที่ไปร่วมงานได้เป็นอย่างดีนะครับ การประกวดนางฟ้าจำแลงเนี่ยผู้ที่ได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศนะครับพร้อมรางวัลเงินส่ดอีก
ใครคะนี
หกพัน บาท
ค่ะ
ก็คือน้องนุ้ย
น้องนุ้ย
น้องนุ้ยนี่แหละนะครับน้องนุ้ยธนประภาโสภาพันธ์นะครับ
น้องนุ้ยนี่คนเหนือ
ชื่อจริงอาจจะชื่อวินัยหรือเปล่าไม่รู้ ชื่อในการประกวดเนี่ยนะครับ ธนประภาโสภาพันธ์จากอำเภอกระสังบุรีรัมย์นั่นเองครับ
เออ อ๋อสาวบุรีรัมย์โอ้ยสวยนะบางคนก็แนวฮาๆก็มี
โอ้ดูไม่ออกอ่ะ
พี่เจี๊ยบเห็นแล้วหลงรักเลยนะฮะนี่คนนี้
ดูไม่ออกอ่ะพูดจริงๆคนนี้ออกออกแนวมาขายขายขำ
นะที่ได้รางวัล คนนี้อะคนนี้เป็นไง <laughs> เอาฮา
สั้นป้อมไปหมด
อ่ามาค่ะอ่ะก็สวยคนละแบบนี่โบกไม้โบกมือนะคะมาดูอีกที่หนึ่งค่ะ
เออ ครับ
ตกเหมือนกันที่สตูลลอยกระทงคึกไม่แพ้กันเลยนะคะบริเวณหน้าลานวัฒนธรรมในเขตเทศบาลเมืองสตูลเห็นไหมนี่คืออะไร
พญานาคครับ
ถูกต้องแต่ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่าทำจากใบตอง
เฮ้ย เฮ้ย
เห็นไหม Thailand Only ไหมฝีมือคนไทยสุดยอดจริงๆเพราะมันขนาดใหญ่มากนะคะ
อืม
รูปพญานาคเนี่ยสี่หัวด้วยกัน
อืม
ลวดลายทรงเนี่ยคดเคี้ยวอย่างที่คุณผู้ชมเห็นสวยงามวิจิตรการตามากๆถือว่ามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะเขามีการประกวดกันนะคะอย่างที่
เออครับ
มีประเภทใช้ต้นยางพาราก็มี
ครับ
ยางพาราลูกยางพาราเอามาประดับตกแต่งแล้วก็มีหลอดเนี่ย
ครับ
สวยงามมากๆก็ถือว่าประชาชนที่นั่นเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ได้สนุกสนานไปด้วย
ครับยังไม่หมดนะครับไปปิดท้ายกันที่จังหวัดชลบุรีนะครับบรรยากาศทะเลตั้งแต่พัทยาเหนือนะครับพัทยากลางพัทยาใต้พัทยาตะวันออกพัทยามันไม่เบรกหน่อย
ค่ะ ตะวันไม่มีแล้วจะไปถึงไหนเนี่ย
แค่ใต้แค่ใต้ ถึงพัทยาใต้นะครับรวมทั้งชายหาดจอมเทียนด้วยนะครับและก็ท่าเรือแหลมหาดนะครับคึกคักเต็มไปด้วยนักเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติหมื่นนะ
อืม
ที่เดินทางไปร่วมเทศกาลลอยกระทงในทะเลนอกจากจะมีการลอยโคมนะครับแล้วก็เล่นไม้ไฟบ้างปลายนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเข้มงวดแล้วนะครับใครฝืนก็จะมีการตรวจยึดแล้วก็เปรียบเทียบปรับด้วยอ่าเรียกว่าเข้มงวดนะครับ
ค่ะ ฝรั่งเยอะ อันนี้เป็นแนวลอยทะเลนะคะไปลอยที่ทะเลก็สวยงามแบบนี้นะคะเมื่อคืนนี้หลายคนก็คงจะมีความสุขกันไปเรียบร้อยแล้วเหตุจริงก็ยังอยู่บ้าง
เออ ครับ
นะยังไงก็เป็นอุทาหรณ์ไว้แล้วกันนะคะมาดูเรื่องของอาหารการกินกันบ้างค่ะแหมก็จะเย็นแล้วหิวละ
อืม
ชอบทาน
ได้ได้ข่าวว่า
นะ
เรื่องระยะเวลาเช้ากลางวันเย็นไม่มีผลกับคุณไม่ใช่
ทุกๆสองชั่วโมงทุกๆสองชั่วโมงนะคะชอบทานแกงขี้เหล็กไหมคะอันนี้ไม่อ้วน
แกงขี้เหล็ก
รู้จักไหม
รู้จักรู้จักแต่ว่ามันขมหรือเปล่า
อร่อยที่นี่เพราะว่าเขามีการจัดงานเลยนะเป็นการฟื้นตำนานแกงขี้เหล็ก
ครับ โอ้มันเขาเคยเสียไปแล้วเหรอไอ้แกงขี้เหล็กเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่คือมันหายไป
อ๋อได้ไป
หายไปจากชาวบ้านที่กำแพงเพชรนะคะเขาเลยฟื้นขึ้นมาฟื้นตำนานขึ้นมาสืบทอดประเพณีท้องถิ่นของนครชุมเมืองโบราณในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองเมื่อวานนี้ด้วยเขามีการจัดทำแกงขี้แจกฟรีกันนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูหน้าตาเดี๋ยวจะบอกวิธีว่าทำยังไงนะคุณผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะทำผิดถูกๆมาอันนี้เป็นวิธีดั้งเดิมของเขา
อ๋อฟื้นเห็นบอกฟื้น อ๋อ ครับ อ่า นี่ใช่ไหมครับ อืม ครับ
ชาวตำบลนครชุมเนี่ยนะคะร่วมมือร่วมใจทำแกงขี้เหล็กหายไปจากตำบลนี้ห้าสิบปี
ครับ
คนที่นี่นะคะก็เลยเอามาฟื้นกันย้อนกันใหม่บ้านก็ออกไปเก็บต้นเขาเรียกว่าเป็นใบใบขี้เหล็กต้นมันจะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะต้อง
ใบขี้เหล็ก
หลังเที่ยงคืนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
ก็คือเลยเลยวันที่เลยวันลอยกระทงไปอ่ะ
ใช่แต่ก่อน
ใช่ไหมเอาเวลาสากลน่ะนะ
ใช่แต่ก่อนจะเก็บเขามีเคล็ดลับอย่างนี้ค่ะ
ครับ
ธูปจุดเทียนก่อนนะคะ
โอ้
ไม่ใช่ขอหวย
โอ้
ขอขมา
ครับ
ขอขมาบอกกล่าวกับต้นขี้เหล็กจ้าขอเก็บหน่อยนะจ๊ะ
เอาจริงเอาจริงเอาจริงคุณเออ
จริงๆเขาบอกว่าเนี่ยต้องขอขมากับต้นขี้เหล็กก่อนถึงจะลงมือเก็บได้แล้วค่อยเอามาทานอาหารเอามาประกอบรับประทาน้เป็นอาหาร
อืม โอ แล้วรสชาติมันจะดีใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ไหมมีเหตุผลคือความเชื่อของคนโบราณเนี่ยการเก็บแกงขี้เหล็กต้องเก็บวันนั้นแกงวันนั้นและกินให้หมดวันนั้น
อืม
มันจะเป็นสุดยอดของยาอายุวัฒนะ
อ๋อ
อ่านี่เพิ่งทราบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
มันช่วยด้านไหนบ้างครับ
ก็หลายเรื่องด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นนอนไม่หลับ
โอ้ยประจำเลยประจำนอนไม่หลับ
เป็นไหม ท้องแก้
เวลาหลับเนี่ยไม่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 อะ
ท้องแก้
อะไรท้องแก้
ไม่แก้หน่อยท้องผูกนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นยาสารพัดโรคไม่น่าเล่นเลยนะฮะบำรุงน้ำดีบำรุงเลือดทำให้เจริญอาหารโอ้แค่นี้ก็คงไม่ต้องทานแล้วมั้งถ้าเจริญอาหารเนี่ย
<laughs> เออผูกท้องผูกท้องผูก อืม เออ
กินได้ตลอดอยู่แล้วนะคะปีนี้ชุมชนที่นี่เนี่ยเขามีการแกงขี้เหล็กแจกประชาชนฟรีกันเลย
ครับ ใคร ใครสุขภาพไม่ดีนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยลองหามาทานดู
ทานดีดีจริงๆดีจริงๆหลับลึกจริงๆทำไมอะ
เวลากินนี่ไม่ได้นอนเลยเวลานอนนี่ก็ไม่เคยได้กินเลย ก็ปกติแล้ว
<laughs> แต่ดีดีพืชผักสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับเอาไปต่อกันที่จังหวัดลำพูนกันบ้างนะครับที่นั่นเขาก็มีอาหารแปลกแล้วก็ขึ้นชื่อนะครับก็คือ
อุ้ยหมูหัน
จระเข้หัน
เฮ้ยหมู
เขาเรียกจระเข้หันนะครับเป็นจานเด็ดนะครับเสิร์ฟร้อนๆเลยทีเดียวนะครับที่เห็น
จริงเหรอ
คือ จริงๆจระเข้เนี่ยนะ
อุ้ย จริงด้วยจริงด้วย
นำมาปรุงนะครับเป็นอาหารเหมือนหมูหันโดยคุณณัฐภาคคำกาดนะครับเจ้าของเมนูเด็ดเล่าให้ฟังว่าทำธุรกิจต่อจากครอบครัวมาหกปีแล้วนะครับเลี้ยงจระเข้มาสามปีแล้วสามปีก่อนนั้นนะ
อาจจะเลี้ยงหมูแล้วหมูขายแบบว่าแข่งขันสูงไง
เออ ซึ่งการจะนำมาทำเป็นอาหารได้เนี่ยต้องเลือกจระเข้อายุประมาณ สามถึงห้า ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็เอามาหมัก
อ๋อ อืมแล้วไงต่อ
ใช้เวลาเนี่ยสามชั่วโมงก่อนจะนำไปทำให้สุกนะครับส่วนที่อร่อยที่สุดอยู่ตรงไหนรู้ไหม
คือ หัวก็ไม่น่าทานนะมันดำๆเนี่ยเห็นชัดเลย
เขาบอกหางจระเข้เนี่ยอร่อยสุดเนื้อเยอะเนื้อแน่นนะครับคุณเคยทานไหมบ้องตันอะไรเนี่ยเมนู
เอาจริงป่ะ เหรอ ไม่เคยไม่เคยดิฉันไม่เคย
เอออาหารป่าคุณต้องลองหามาทานบ้าง
เหรอ
ราคาก็ไม่ได้
เท่าไหร่เท่าไหร่
จอยๆนะครับเริ่มที่ สองพันแปดร้อย บาท ถึงเกือบ
โห
สี่พัน บาท
แพงอยู่นะ
ใครสนใจลองหาทานกันได้นะครับที่นี่น่าจะเป็นที่นี่เท่านั้นละมั้ง
ที่ร้านนี้
ใช่ครับจระเข้หันนะครับที่จังหวัดลำพูนนั่นเอง
เออ เขาบอกว่ามี Delivery ส่งทางไปรษณีย์อ่ะจระเข้สักตัวสิหัน
ส่งเอาแบบหันแล้วนะ ไม่ต้องเอาแบบว่ายังดิ้น
กลัวกลัวมันหันนี้แล้วมันหันกลับเลย <laughs> วิ่งกันเลยนะเออแต่ก็ไม่เคยลองดูแล้วก็ก็น่าทานแต่ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
อ่ะ ครับเอายังอยู่กันที่ลำพูนนะครับแต่ว่าไม่พาไปดูจระเข้ตัวนั้น
ไม่หันนะไม่หันนะ
นะครับจะไปชมความน่ารักของบรรดาเด็กๆนะครับที่ร่วมกันสืบสานตำนานเพลงกล่อมลูกนะครับ อื้อจาจา
อือจาจา
อื้อจาจานะครับสองภาษานะครับทั้งไทยแล้วก็อังกฤษเรียกว่าแหมน่ารักจริงๆอ่ะฟังเลย
ค่ะ เป็นยังไงอือจาจาอยากฟังอ่ะ ค่ะ
S One school today and show อาชัยวิสวัตวิวสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิชการจะ The master go to field come back you get up.
โอ้
สารภาพเลยนะ
ว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง
คือประสาเด็กแต่ว่าเท่าที่ฟังจับใจความได้เนี่ยเป็นเหมือนเพลงกล่อมอะไรสักอย่างแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษด้วย
เออ ใช่ครับอ่านะครับบรรยากาศก็เป็นงานมหกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับจังหวัดลำพูนนั่นเองที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับมีการแสดงของเด็กระดับปฐมวัยนะครับของโรงเรียนต่างๆก็สร้างความสนุกสนานน่ารักนะครับไฮไลท์อยู่ที่การแสดงชุด
ใช่ไหมคะ
อือจาจา
อือ อืม
นะครับเป็นการร้องเพลงกล่อมเด็กที่น้องๆนักเรียนเนี่ยโรงเรียนวัดศรีบางวันนะครับวัยแค่หกขวบเท่านั้นเองขึ้นไปแสดงนะครับแต่งกายก็เป็นชุดคุณแม่บ้านเนี่ยแหละอุ้มตุ๊กตานะครับมีการดำเนินรายการและแปลเพลงกล่อมเด็กเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษพูดกันสลับสองเวอร์ชั่นเลยครับก็
ค่ะ อืม นี่ไง อ๋อ
สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับให้แก่บรรดาคนดูที่ไปอยู่ข้างล่างเนี่ยตบมือกัน
ไปร่วมเชียร์
เกลียวเลยนะครับทางด้านคุณปริญญาศรีวรรณนะครับครูผู้ฝึกสอนเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ต้องการสื่อออกมาเนี่ยคือวัฒนธรรมพื้นบ้าน ของเราที่นับวันจะสูญหายไปนะครับอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้และก็เผยแพร่ซึ่งเด็กๆก็ชอบด้วย
คือไปหาข้อมูลมาอือจาจาเนี่ยมันมีที่มาส่วนใหญ่เป็นเพลงกล่อมเด็ก
ครับ ครับ อืม
นะที่เขาใช้กันสมัยก่อน
ครับ
คนในพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยหลายๆพื้นที่ก็จะใช้เพลงนี้เขาว่าอือเนี่ยมันเป็นเหมือนเสียงหึ่งอ่ะพี่เจี๊ยบอือแบบอืออย่างเงี้ยออกมาจากลำคอส่วนจาจาแต่ก่อนจริงมันคือชาชาแต่เพี้ยนออกมาเป็นภาษาทางพื้นถิ่นเขาแปลว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
กล่อมขับกล่อมแบบนี้เองนะคะ
ครับอ่าคุณอุศนีต้องเรียนรู้ไว้นะครับเพราะใกล้จะได้กล่อมของตัวเองบ้างแล้ว
นี่ ทำไมฮะ กล่อมอะไรฮะ
ใกล้ใกล้คลอดแล้วไม่ใช่เหรอครับ
อันนี้หลายปีแล้วไม่ได้คลอดอันนี้ทานแกงขี้เหล็กเยอะนะคะ <laughs> อ่ะปิดท้ายกันที่เรื่องราวความประทับใจบ้างของสองหนุ่มคู่ต่างวัยกันเลยเพราะว่าสองคนเนี่ยเขาชวนกันปั่นจักรยานเท้าเปล่าเลยนะเพื่อมา
ปั่นจักรยานเท้าเปล่า
เออคือไม่ใส่รองเท้าพูดง่ายๆเพื่อเดินทางมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่โรงพยาบาลศิริราชที่กรุงเทพมหานครนี้เองนะคะ
อ่าครับ ครับ
โดยสองหนุ่มต่างสองคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคุณธรรมยศชัยสาครอายุ สี่สิบเอ็ด ปีคนนี้ใส่เสื้อแขนยาวชมพูนี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะเป็นคนเชียงรายนะเจ้าอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณสว่างเจริญผลอายุ
ครับ
ห้าสิบหก ปีค่ะเป็นคนเชียงรายเหมือนกันนะคะโดยทั้งคู่เนี่ยรถจักรยานยนต์สองล้อ